มาเบิ่งน้องเต้คาดลูกกบไว้ท่าขายจ้ะพี่น้อง ตัวละบาท ออเดอร์ห้าร้อยโตจ้ะมื้อนี้สิคาดไว้ให้เพิ่นห้าร้อยโตก็ได้ห้าร้อยบาท ในยุคที่เงินหายากห้าร้อยบาทนี่ก็ถือว่ามีค่าอยู่เด้พี่น้อง <laughs> แม่นบ่น้องเต้
<laughs> มีค่าหลายเติบ
มีค่าหลายเติบ ค่าน้ำค่าไฟ <laughs> ค่าเน็ต <laughs> เพื่อสิหาหมุมแต่ละเดือนพี่น้อง ค่ากิน ค่าแก๊ส
แม่เคลียร์มาทางนี้แหน่
เอาหยังละเคลียร์เอาไม้มาให้แม่แน่อ้วน โอ้พี่แม่เห็นแล้ว ให้อายขีบขึ้น กบน้อยเออง่อยดีแฮงถ้าเฮ็ดจั่งซี้มันสิกินเหยื่อดีแม่นบ่ลูกนี่
แม่น
เอาเหยื่อลงใส่ทางกลางมันเลยแม่นบ่
แม่น
โอ้บ่ต้องหว่านทางนอก
ส่ำเพิ่นนั่งน้ำตื้นเลยในนี่
บ่มันคืออะไรอืม
อึบอึบเดี๋ยวก็ตักออกมานับบาดนี้
เออ รุ่นเดียวกันต้องคัดใส่
เคลียร์มาทางนี้แหน่
คัดใส่พี่น้องก็มีตายนำคือกันเลี้ยงกบ มันกินกันกัดกัน สิถึงห้าร้อยโตบ่ในนี่
ถึงอยู่ดอก
เออพอหันก็ขายไปให้เจ้าหนึ่งเพิ่นเอาไปหัดเลี้ยง
เจ้าวังหันเพิ่นฟ้าว
ลองเลี้ยงเบิ่งเจ้านี่เพิ่นสั่งบ่แม่นพันสองพันโตแล้วบ่เพิ่นเอาไปเลี้ยงเป็นรุ่นเป็นรุ่นรุ่นแรกเพิ่นก็กินสิเบิดแล้วป่นซุมื้อเพิ่นว่า <laughs>
<laughs>
กะว่าใกล้สิเบิดก็เอาไปเลี้ยงใหม่ก็ถือว่าเพิ่นประสบความสำเร็จอยู่เอาเบิ่งเตะตักออกมาทางนี้บ่ใส่น้ำบ่ลูก
ใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้ว
นี่
ตัวละหนึ่งบาทงามๆเลยจ้ะงามจนลูกค้าติดใจพุ่นแหละ <laughs> ต้องสั่งไว้จั่งสิเฮ็ดให้ ถ้าบ่สั่งบ่เฮ็ดพี่น้อง เลี้ยงเองเลย <laughs>
เดี๋ยวเจ้าของสิ มันสิหลายโพด คันเฮ็ดไว้ท่า
เออ คันเฮ็ดไว้ท่า
เจ้าของสิบ่มีหม้องเลี้ยง
ต้อง จ้ะ ต้องเฮ็ดบ่อไว้ เตรียมบ่อไว้ จั่งสั่งลูกกบ
ต้องมีออเดอร์มาก่อน
จ้ะ เฮ็ดให้ก็คือคัดนี่แหละเนาะลูกเนาะ
แม่น
คันบ่ซั้นก็ขายเป็นลูกฮวกเบิดเลยพี่น้อง ลูกฮวกเบ็ดก็ได้ขายอยู่ มีลูกค้ากบก็จั่งเฮ็ดกบให้ เป็นสายพันธุ์กบนา เอาแนวตักสวิงตักง่ายๆเลยจ้ะออกมา ออกมาเทื่อละร้อยละร้อยเลยเด้นี่เนาะ บ่ถึงดอก
แม่น
<laughs> ตัวน้อยเราก็บ่เอาให้ลูกค้า เอาตัวตรงๆงามๆเลย
นับบาด สอง สาม สี่ ตัวนี้น้อยโพด
บ่หันมาใกล้ๆกันพี่มันจั่งบ่ได้งวกดุ
มันสิหลง
เมื่อวานนับให้ลูกค้า นับไปนับมานับหลง ห้าม ห้ามถามเวลานับ อ้าวนะท่านว่า ท่านว่าสวัสดีท่านผู้ชมแน่ เอฟ ซี ขึ้นฮอดแล้ว เบิ่งกบบ่นะ แม่ลูกค้ามาไปขายของนำกันพี่น้อง ไป ออกไปหน้าบ้านก่อน คือบ่ไปฝากหน้าบ้านล่ะหึ
สอง
ลูกชายลูกหลานชาย
สามสี่ ห้า
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง พาเบิ่งลูกชายอันนับลูกกบเดี๋ยวเขาไปเบิ่งอีกรอบก่อน บ่กล้าเว้านำเพิ่นยามเพิ่นอันนับเจ้าของ ยังหลงเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาให้ลูกค้าบ่ครบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สอง สามสี่
บ่ในคูมันตัวน้อย
สิบ
รุ่นน้อย
หก อ่ะร้อยหนึ่งแล้วแน่นี่
ร้อยหนึ่งแล้วบ่เออนับเทื่อละร้อยแต่มันจังบ่หลง ร้อยหนึ่งก็สีกใบไม้มาวางไว้ <laughs> ใบหนึ่ง <laughs> ตัวงามอยู่เนาะ
แม่น
ตรงดีอยู่พี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละจัง เฮ็ดให้ ซ้ำเป็นตัวละสองบาทพุ่นละ <laughs> เคยไปซื้อนมเขาสองบาทละซ้ำนี่ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีจ้ะ